สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Link Me Life สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ Nikola Tesla Lost Interview Visualization is the Secret สำหรับชื่อคลิปนะครับ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็จะได้ว่า พบบทสัมภาษณ์ที่สูญหายไปของนิโคลาเทสลาการสร้างจินตภาพคือความลับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่าครับ ลองจินตนาการถึงโลกที่ความฝันและความปรารถนาของคุณสามารถปรากฏขึ้นมาได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ มันเป็นสถานที่ที่พลังแห่งจิตใจของคุณสามารถกำหนดความเป็นจริงได้ ฟังดูคล้ายกับนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นิโคลาเทสลาเชื่อว่าสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เป็นไปได้เท่านั้น แต่มันยังเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จอันน่าเหลือเชื่อของเขาอีกด้วย ในบทสัมภาษณ์ที่สูญหายไปที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ เทสลาได้เผยความลับที่อยู่เบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์อันล้ำสมัยของเขา และแนวคิดแบบใหม่ที่เรียกกันว่า พลังแห่งการสร้างจินตภาพ ตามที่เทสลาเคยพูดเอาไว้ ถ้าคุณต้องการค้นหาความลับของจักรวาล ให้คิดถึงมันในแง่ของความถี่ พลังงานและการสั่นสะเทือน วิธีการควบคุมและนำพลังงานนี้มาใช้ประโยชน์ ก็ต้องด้วยการปรับให้เข้ากับความถี่ของจักรวาลเอง ผ่านทางพลังแห่งจิตใจอันน่าเหลือเชื่อของคุณ แต่ภาพและความฝันในหัวจะแปลเปลี่ยนกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้อย่างไร และอะไรคือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากภูมิปัญญาของเทสลาเพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของตัวเราเอง เรามาลงลึกในรายละเอียดในโลกอันน่าหลงไหลของนิโคลาเทสลาและพลังงานที่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ของจิตใจมนุษย์กันดีกว่า ความเป็นอัจฉริยะที่น่าพิศวงของนิโคลาเทสลา ก่อนที่เราจะไปสำรวจความลับของการสร้างจินตภาพ ขอใช้เวลาสักครู่เพื่อชื่นชมชายผู้อยู่เบื้องหลังความลี้ลับทั้งหลายนี้ก่อน นิโคลาเทสลาเป็นวิศวกรนักประดิษฐ์และนักอนาคตนิยม ชาวอเมริกันเชื้อสายเซอร์เบียน เขาเป็นที่รู้จักจากผลงานของเขาในการออกแบบระบบจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับที่ทันสมัย แต่ความเป็นอัจฉริยะของเทสลาขยายไปไกลเกินกว่าสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคของเขามากมายนัก เขาเกิดในปี 1856 ในสถานที่ซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศโครเอเชีย เทสลามีความถนัดทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เนิ่นๆ เขาเรียนวิศวกรรมศาสตร์และฟิสิกส์ในช่วงทศวรรษที่ 1870 และเริ่มทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าในช่วงทศวรรษที่ 1880 แต่จากการที่เขาได้ย้ายไปยังสหรัฐอเมริกาในปี 1884 ที่ได้ปลดปล่อยศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของเขาอย่างแท้จริง ในอเมริกา เทสล่าทำงานให้กับโทมัส เอดิสันในช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะลาออกไป และไปสร้างห้องแลบของตัวเขาเอง และเริ่มการทดลองที่แปลกใหม่เป็นระยะกับแม่เหล็กไฟฟ้าและการส่งสัญญาณแบบไร้สาย สิ่งประดิษฐ์และสิทธิบัตรของเขาได้วางรากฐานให้กับวิทยุและโทรทัศน์สมัยใหม่ และเทคโนโลยีอื่นๆ ที่เราไม่รู้ในปัจจุบันอีกมากมายนับไม่ถ้วน แต่เทสล่าเป็นมากกว่าแค่นักประดิษฐ์ เขาเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ เป็นชายผู้มาก่อนกาลที่ไม่ได้มองโลกแบบที่มันเป็น แต่คือโลกที่มันสามารถเป็นได้ เขาฝันถึงโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียนที่สะอาด เป็นสถานที่ที่สงครามและความยากจน เป็นความทรงจำที่ห่างไกล เขาเชื่อว่ากุญแจสำคัญในการสร้างสรรค์โลกนี้มิใช่เทคโนโลยีภายนอกที่เขาคิดค้นขึ้น แต่เป็นพลังภายในมนุษย์ที่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ ความลับของการสร้างจินตภาพในบทสัมภาษณ์ที่สูญหายนี้ เทสล่าได้เปิดเผยถึงพลังอันน่าเหลือเชื่อของการสร้างจินตภาพ ซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในเวิร์กช็อปทางจิตของเขา ตามที่เทสล่ากล่าวไว้ จิตใจคือเครื่องส่งและเครื่องรับสัญญาณอันทรงพลังของพลังงาน โดยการจดจ่อที่ความคิดและอารมณ์ต่อเป้าหมาย หรือผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง เราจะสามารถสร้างความเป็นจริงขึ้นมาใหม่ได้อย่างแท้จริง แต่มันจะทำได้อย่างไร ภาพและความปรารถนาในจิตใจของเราจะแปลเปลี่ยนกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้อย่างไร เทสล่าเชื่อว่าคำตอบอยู่ที่ธรรมชาติพื้นฐานของจักรวาล เขาอธิบายว่าทุกสิ่งในจักรวาลนั้นประกอบด้วยพลังงาน ตั้งแต่อนุภาคย่อยของอะตอมที่เล็กที่สุด ไปจนถึงกาแล็กซี่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกสิ่งสั่นสะเทือนในความถี่ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง เมื่อเราจัดตำแหน่งการสั่นสะเทือนของเราให้สอดคล้องกับความถี่ของความปรารถนา นั่นคือเราได้สร้างการสะท้อนอันทรงพลังที่จะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาให้เดินทางมาหาเรา อีกนัยหนึ่งก็คือ เมื่อเราสร้างจินตภาพของเป้าหมายและความฝันด้วยความชัดเจน ความเข้มข้น และด้วยอารมณ์ของเรา นั่นคือเราสามารถปรับจูนจิตใจให้เป็นไปตามความถี่ของผลลัพธ์เหล่านั้นได้อย่างแท้จริง เรากำลังส่งสัญญาณอันทรงพลังออกไปสู่จักรวาลที่ดึงดูดผู้คน ทรัพยากรและโอกาสที่เราต้องการ เพื่อมาทำให้ความฝันเหล่านั้นกลายเป็นความจริง แต่การสร้างจินตภาพเป็นมากกว่าแค่การคิดที่เราปรารถนา หรือคำพูดย้ำจิตในเชิงบวก แต่มันจำเป็นต้องใช้ความศรัทธาที่ลึกซึ้ง ความแน่วแน่ในพลังของจิตใจเรา เป็นศรัทธาที่บอกว่าความคิดและอารมณ์ของเรามีอำนาจในการมากำหนดโลกรอบตัวเรา ตามที่เทสล่ากล่าวไว้ คุณธรรมและความล้มเหลวของเราแยกกันไม่ออก ก็เหมือนแรงกับสสาร เมื่อมันแยกจากกัน ก็ย่อมไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป อีกนัยหนึ่งก็คือ ความเชื่อและทัศนคติก็เป็นจริงและจับต้องได้เช่นเดียวกับโลกทางกายภาพรอบตัวเรา และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังแห่งจิตใจ เราจะสามารถบรรลุสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับคนอื่น เป็นศาสตร์แห่งการสร้างจินตภาพ ถ้าถามว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กับคำกล่าวอ้างของเทสลาที่เกี่ยวกับพลังของการสร้างจินตภาพหรือไม่ ความคิดและอารมณ์ของเราสามารถส่งอิทธิพลต่อโลกรอบตัวในแบบที่สามารถวัดผลได้หรือไม่ คำตอบที่น่าประหลาดใจก็คือ ใช่ มันทำได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีงานวิจัยเพิ่มมากขึ้น ที่ได้เริ่มทำการสำรวจสิ่งที่น่าเหลือเชื่อว่า พลังแห่งจิตใจมนุษย์ สามารถมากำหนดความเป็นจริงได้หรือไม่ จากการศึกษาเรื่องปฏิกิริยาของยาหลอก ไปจนถึงผลกระทบของการคิดเชิงบวกที่มีต่อสุขภาพและสุขภาวะมีอะไรบ้าง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าความคิดของเราและความเชื่อมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อชีวิตของเราด้วย ตัวอย่างที่โดดเด่นอย่างหนึ่งมาจากสาขาจิตวิทยาการกีฬา มีการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่านักกีฬาที่สร้างจินตภาพตัวเองที่ทำผลงานได้ดีที่สุด โดยจินตนาการทุกรายละเอียด ทุกการเคลื่อนไหว และความรู้สึกของความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง จะสามารถทำผลงานได้เหนือกว่าคนที่ไม่ได้ทำ ที่จริงแล้วข้อมูลแสดงให้เห็นว่าการสร้างจินตภาพเกือบจะมีประสิทธิภาพเท่าเทียมกับการฝึกฝนทางกายภาพของจริง แต่เรื่องของการสร้างจินตภาพนั้นได้ขยายไปนอกเหนือขอบเขตของกีฬาอีกด้วย มีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าคนที่สร้างจินตภาพตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัว จะมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ทำ และนี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการคิดเชิงบวก หรือความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้น เมื่อเราสร้างจินตภาพเป้าหมายที่มีรายละเอียดชัดเจน ประกอบกับอารมณ์ที่เข้มข้น นั่นก็คือเรากำลังสร้างการเชื่อมโยงสมองของเราขึ้นมาใหม่ได้อย่างแท้จริง เพื่อมาสนับสนุนผลลัพธ์เหล่านั้น เรากำลังสร้างเส้นทางประสาทแบบใหม่ และเสริมสร้างความแข็งแรงของเส้นทางที่มีอยู่ก่อนแล้ว เพื่อเตรียมความพร้อมให้จิตใจและร่างกายของเรา ในการดำเนินการสิ่งที่จำเป็นเพื่อบรรลุความฝัน ตามที่เทสลากล่าวไว้ ในวันที่วิทยาศาสตร์ได้เริ่มศึกษาปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่ทางกายภาพแล้วก็ มันจะเกิดความก้าวหน้าในเวลาหนึ่งทศวรรษได้มากกว่าเวลาในศตวรรษทั้งหมดที่มีอยู่ก่อนหน้านั้น และในขณะที่ศาสตร์แห่งการสร้างจินตภาพยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ผลลัพธ์ในช่วงแรกก็ยังยอดเยี่ยมเหลือประมาณ แล้วเราจะสามารถควบคุมพลังแห่งการสร้างจินตภาพในชีวิตของเราได้อย่างไร หรือเราจะสามารถใช้ภูมิปัญญาของนิโคลาเทสลาและงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ล่าสุด เพื่อมาปลดล็อกศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเราเองได้อย่างไร ขั้นตอนแรกคือเราต้องชัดเจนจริงๆว่าเราต้องการอะไร ตามที่เทสล่ากล่าวไว้ งานของนักวิทยาศาสตร์คือการค้นหาสิ่งเดียว ท่ามกลางหลายสิ่ง ส่วนงานของศิลปินคือการค้นหาหลายสิ่งในสิ่งเดียวนั้น อีกนัยหนึ่งก็คือ เราจะต้องระบุสิ่งที่เป็นความปรารถนาและความทะเยอทะยานที่สุดของเราให้ได้ก่อน สิ่งที่ทำให้เราเปล่งประกายและมอบความหมาย รวมทั้งจุดประสงค์ของชีวิตให้แก่เราอย่างแท้จริง นี่อาจฟังดูเรียบง่าย แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในส่วนที่ท้าทายที่สำคัญที่สุด ในกระบวนการสร้างจินตภาพ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวได้โดยง่าย และเต็มไปด้วยความต้องการที่จะแข่งขัน มันง่ายมากที่จะละสายตาไปจากเรื่องที่สำคัญจริงๆของเรา เราอาจจมอยู่กับความคาดหวังของผู้อื่น หรือการทำงานที่น่าเบื่อหน่าย และความรับผิดชอบ จนลืมถามตัวเองว่า จริงๆแล้วเราต้องการอะไรจากชีวิตกันแน่ เพื่อให้ชัดเจนกับความปรารถนาที่ลึกที่สุด เราจะต้องสร้างพื้นที่เพื่อการใคร่ครวญและการทบทวนตัวเองด้วย นี่อาจหมายถึงการแบ่งเวลาในแต่ละวันสำหรับการทำสมาธิ หรือการจดบันทึก หรือเพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่นาทีที่จะนั่งเงียบๆ และจูนกลับเข้าสู่ภูมิปัญญาภายในของตัวเอง เราอาจจะต้องถามคำถามยากๆ เช่น ฉันจะทำอย่างไรถ้าฉันรู้ว่าตัวเองไม่สามารถล้มเหลวได้ หรือมรดกอะไรที่ฉันอยากจะฝากทิ้งไว้เบื้องหลัง เมื่อเราทำงานภายในนี้ เราอาจพบว่าความปรารถนาที่แท้จริงของเรานั้น แตกต่างจากสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันเป็นอีกอย่าง เราอาจค้นพบได้ว่าเรามีความหลงใหลในการสร้างสรรค์งานศิลปะ หรือการช่วยเหลือผู้คน หรือสำรวจความเป็นไปได้ หรือไอเดียใหม่ๆ และเราอาจตระหนักได้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าตัวเองต้องการ อย่างเงินเดือนสูงๆ รถหรู บ้านหลังใหญ่ๆนั้น มีความสำคัญน้อยกว่าความปรารถนาอันลึกซึ้งของจิตวิญญาณเรา เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่เราต้องการได้อย่างชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไป คือการสร้างจินตภาพที่มีรายละเอียดที่ชัดเจน ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่หมายถึงการใช้ประสาททั้งหมดที่เรามีร่วมด้วย จินตนาการไม่ใช่แค่เพียงว่าเป้าหมายของเราจะดูเป็นอย่างไร แต่เป็นมันจะรู้สึกอย่างไร เสียงเป็นแบบไหน และแม้กระทั่งมีรสชาติและมีกลิ่นอย่างไรบ้าง เช่น หากเป้าหมายของเราคือการเริ่มต้นธุรกิจ เราอาจสร้างจินตภาพว่า ตัวเรานั่งอยู่ในออฟฟิศใหม่ รู้สึกมั่นใจและมีพลังในขณะที่เราทำงานในโครงการล่าสุด เราอาจจินตนาการถึงความพึงพอใจในการเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่รายแรก หรือมีความสุขที่ได้เห็นสินค้าของเราวางขายบนชั้นวางของในร้าน เราอาจสร้างจินตภาพของกลิ่นกาแฟที่ชงสดใหม่ในห้องพักรับรอง หรือเสียงของสมาชิกในทีมที่กำลังร่วมมือกันและหัวเราะร่วมกัน ยิ่งการสร้างจินตภาพมีความชัดเจนและมีรายละเอียดมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น ด้วยการมีส่วนร่วมของประสาทสัมผัสทั้งหมดของเรา มันจะไปสร้างประสบการณ์ที่เต็มอิ่มและดื่มด่ำที่ให้ความรู้สึกเกือบจะเหมือนเป็นความทรงจำและเป็นอย่างนั้นเมื่อเราทำสิ่งนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นก็คือ เราได้เริ่มฝึกจิตใจที่จะคาดหวังและคาดการณ์ถึงความสำเร็จมากกว่าความล้มเหลวหรือความพ่ายแพ้แต่การสร้างจินตภาพไม่ใช่แค่เพียงการจินตนาการถึงผลลัพธ์สุดท้ายแต่มันยังเกี่ยวกับการจินตนาการถึงกระบวนการเพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายและการกระทำที่เราจำต้องดำเนินการระหว่างการเดินทางนั้นด้วย นี่หมายความว่าการแบ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราเป็นขั้นตอนที่เล็กกว่าที่สามารถจัดการได้ และจินตนาการถึงตัวเราที่ทำไปแต่ละขั้นตอนด้วยความสบายใจและความมั่นใจ เช่นหากเป้าหมายของเราคือการเขียนหนังสือเราอาจจินตนาการว่าตัวเองนั่งเขียนอยู่ทุกวันแม้ว่าจะเป็นเพียงเวลาไม่กี่นาทีก็ตามเราอาจจินตนาการเพิ่มถึงความพึงพอใจที่ได้เห็นจำนวนคำของเราเพิ่มขึ้นหรือความตื่นเต้นที่ได้รับจากผลตอบรับจากผู้ที่อ่านงานของเรา อาจเห็นภาพช่วงเวลาที่เราถือหนังสือที่เสร็จแล้วไว้ในมือรับรู้ถึงน้ำหนักของความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เราได้อดทนต่อความท้าทายและความลังเลสงสัย ด้วยการสร้างจินตภาพถึงกระบวนการเช่นเดียวกับผลลัพธ์นั่นก็คือเราได้ฝึกฝนจิตใจของเราเพื่อจดจ่อไปที่การลงมือทำที่จำเป็นแทนที่จะถูกครอบงำโดยขนาดของความใหญ่โตของเป้าหมายนั้น ตัวเราเองก็สร้างแผนที่ทางจิตขึ้นมาที่ได้นำทางเราไปเบื้องหน้า แม้ในเส้นทางข้างหน้าคือความไม่แน่นอนหรือความท้าทาย และการสร้างจินตภาพไม่ใช่การใช้เวทมนต์เพียงการจินตนาการว่าความฝันได้กลายเป็นจริงแล้วและนั่งรอคอยอยู่เฉยๆเพื่อให้ผลลัพธ์ปรากฏขึ้นย่อมไม่เพียงพออย่างแน่นอน เราจำต้องเต็มใจที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเองแม้ว่ามันจะเริ่มอย่างยากลำบากก็ตามนี่อาจหมายถึงการปลูกฝังกรอบความคิดของความยืดหยุ่นความภาคเพียรและการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมุมมองว่าอุปสรรคและความพ่ายแพ้เป็นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้มันแปลว่าให้เราแวดล้อมด้วยผู้คนที่สนับสนุนเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของเราและผู้ที่สามารถให้กำลังใจและมีความรับผิดชอบไปพร้อมกันได้และมันหมายถึงการเชื่อมต่อกับเหตุผลที่ลึกซึ้งว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ซึ่งอยู่เบื้องหลังเป้าหมายและความฝันแม้ในขณะที่เผชิญความยากลำบากในแต่ละวันที่ทำให้เราเหนื่อยล้า แต่เมื่อรวมพลังของการสร้างจินตภาพเข้ากับการลงมือทำที่สอดคล้องผลลัพธ์สามารถกลายเป็นสิ่งที่น่าทึ่งได้มากๆเราจะเริ่มมองเห็นความบังเอิญประจวบเหมาะและโอกาสต่างๆแสดงออกมาในชีวิตประหนึ่งว่าจักรวาลเองก็สมคบคิดที่จะสนับสนุนความฝันของเราเราพบว่าตัวเองกำลังดึงดูดผู้คนและทรัพยากรที่เราจำเป็นต้องใช้ในการสร้างวิสัยทัศน์ให้กลายเป็นจริงและเราได้พัฒนาความรู้สึกไว้วางใจอย่างลึกซึ้งขึ้นในตัวเองและเผยแพร่การเดินทางของเราออกไป บางทีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราเริ่มมีประสบการณ์เป็นความรู้สึกยินดีและเติมเต็มอย่างลึกซึ้งโดยรู้ว่าเราดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องไปกับความปรารถนาและศักยภาพที่สูงสุดของเรา เราสามารถสัมผัสได้ถึงเป้าหมายและความหมายที่อยู่นอกเหนือไปจากกับดักภายนอกของความสำเร็จโดยรู้ว่าเรากำลังสร้างความแตกต่างขึ้นมาในโลกเพียงแค่ซื่อสัตย์กับตัวเองหากคุณพร้อมที่จะควบคุมพลังแห่งการสร้างจินตภาพในชีวิต จงเริ่มต้นด้วยความชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการสร้างพื้นที่สำหรับการใคร่ครวญและการสะท้อนตัวเองและอย่ากลัวที่จะฝันใหญ่แล้วสร้างจินตภาพออกมาด้วยความละเอียดและอารมณ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดของคุณ จินตนาการถึงกระบวนการเช่นเดียวกับผลลัพธ์โดยลงมือทำให้สอดคล้องกับความฝันแม้ในเส้นทางเบื้องหน้ายังไม่แน่นอนหรือเป็นความท้าทายก็ตามแวดล้อมตัวเองด้วยผู้ที่สนับสนุนและเชื่อมต่อกับเหตุผลอันลึกซึ้งของคุณและไว้วางใจว่า จักรวาลได้สมรู้ร่วมคิดที่จะสนับสนุนคุณแม้สิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามแผนก็ตาม พึงระลึกสิ่งที่นิโคลาเทสลาเองก็กล่าวไว้ว่าคุณธรรมและความล้มเหลวของการแยกกันไม่ออกก็เหมือนกับแรงและสสารเมื่อใดที่มันแยกจากกันก็ย่อมไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป โอบรับพลังแห่งการสร้างจินตภาพและภูมิปัญญาของเราเราจะสามารถสร้างชีวิตที่พิเศษสุดได้อย่างแท้จริงชีวิตที่เต็มไปด้วยความเปี่ยมสุขจุดมุ่งหมายและความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด มรดกของนิโคลาเทสลาและภูมิปัญญาของเขาที่เกี่ยวกับพลังของการสร้างจินตภาพและธรรมชาติของความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ยังล้ำหน้ายุคสมัยของเขามากนักและมันก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยความสำคัญที่ไม่ได้แตกต่างไปจากที่เคยเป็นมาตลอดหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเลย ในโลกที่มักรู้สึกวุ่นวายและมีความไม่แน่ใจอยู่การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่นิ่ง พลังในการสร้างความเป็นจริงของเราได้กลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่าตอนไหนๆและในขณะที่สิ่งประดิษฐ์ของเทสลาและเทคโนโลยีได้เปลี่ยนแปลงโลกที่เราอาศัยอยู่บางทีภูมิปัญญาในเรื่องของจิตใจมนุษย์เป็นสิ่งซึ่งมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่สำหรับอนาคต ในขณะที่เราเผชิญกับความท้าทายและโอกาสแห่งศตวรรษที่ 21 เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของจิตใจเราเพื่อการเข้าถึงศักยภาพอันน่าเหลือเชื่อที่อยู่ภายในพวกเราแต่ละคนเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะสร้างจินตภาพของความฝันด้วยความกระจ่างชัดและด้วยความเชื่อมั่นที่จะดำเนินการอย่างกล้าหาญต่อการแสวงหาเป้าหมายและมีศรัทธาในพลังแห่งความคิดของเราเองเพื่อที่จะมาสร้างโลกรอบตัวของเรา และในขณะที่ทำแบบนั้นเพื่อสามารถได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตและมรดกของนิโคลาเทสลาชายผู้หนึ่งซึ่งกล้าที่จะฝันถึงโลกที่ดีกว่าและใช้พลังแห่งจิตใจของเขาสร้างสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นจริง คำพูดของเทสล่าได้กล่าวไว้ว่า ปัจจุบันเป็นของพวกเขา อนาคตซึ่งผมได้ทำงานจริงๆเป็นของผม คำสัมภาษณ์ที่สูญหายไปของนิโคลาเทสล่าได้เผยให้เห็นถึงความลับอันทรงพลังที่มีต่อศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและต่อโลกของเรา พลังอันน่าเหลือเชื่อของการสร้างจินตภาพโดยการควบคุมพลังแห่งความคิดและอารมณ์ของเราให้สอดคล้องกับความถี่ของความปรารถนาที่ลึกที่สุด เราสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงของเราได้อย่างแท้จริง แต่พลังนี้ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายดายหรือได้มาแบบอัตโนมัติ มันต้องอาศัยความชัดเจนของวิสัยทัศน์ ความลึกซึ้งของอารมณ์ และความศรัทธาที่แน่วแน่ในตัวเราเอง รวมทั้งจักรวาลรอบๆตัวด้วย ต้องมีความเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและความลังเลสงสัย เพื่อการกระทำที่กล้าหาญเพื่อไล่ตามความฝัน และอดทนต่ออุปสรรคและความท้าทาย ผลรางวัลของการเป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะของการสร้างจินตภาพนั้น เกินกว่าที่จะวัดค่าได้ เช่นนั้นแล้ว ขอให้เราทุกคนได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตและมรดกของนิโคลาเทสล่า ชายผู้กล้าฝันถึงโลกที่ดีกว่า และใช้พลังแห่งจิตใจเพื่อสร้างความฝันเหล่านั้นให้กลายเป็นจริง ขอให้เราเชื่อมั่นในพลังของจิตใจเราเพื่อการกำหนดอนาคตสำหรับตัวเราเองและคนรุ่นต่อๆไป เมื่อเราก้าวไปสู่ข้างหน้า สู่ความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลก ภูมิปัญญาของนิโคลาเทสล่าจะเตือนให้เราระลึกถึงศักยภาพที่อยู่ภายในอันน่าทึ่งที่แต่ละคนมี ดังนั้นขอให้เราทุกคนน้อมรับพลังแห่งการสร้างจินตภาพ และใช้มันเพื่อสร้างโลกที่คู่ควรต่อการเป็นของขวัญ และความสามารถอันน่าเหลือเชื่อที่เราทุกคนมีในครอบครอง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ สวัสดีครับ